สวัสดีค่ะ มาลีอินทร์สง่าค่ะ เรียกว่าโตโต้ก็ได้ค่ะ เจ้าของร้านลุงพัฒน์หมึกสดย่าง by โตโต้สาขาที่ 6 ซอยทรัพย์บุญชัย 28 ค่ะ ปลาหมึกสดเนี่ย ถ้ามองจริงมีประโยชน์คุณค่าทางอาหาร แม้บางคนคิดว่าเป็นคอเลสเตอรอลสูง แต่ในนี้จะมีไขมันดีและไขมันไม่ดีที่จำเป็นในร่างกายด้วย ทุกอย่างถ้าเรากินอย่างพอเพียงมันเป็นประโยชน์หมดค่ะ ก็ สำหรับ หมึกย่างร้านเราจะมีความพิเศษอยู่ที่ปลาหมึกเราลอกเองทำเองทำความสะอาดเองสดทุกวันนะคะ น้ำจิ้มของเราเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่มีความเข้มข้น นะคะ อร่อย แล้วก็เราจะตกแต่งร้านให้สว่างสะอาดนะคะ เรามีฝาครอบเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะอยู่ริมถนน แต่เราก็มีความสะอาด ถ้าอย่างไรอยากชิมหมึกสดนะคะ ไม่มีการเจือปนหรือแต่งสีแต่งซอสผสมอะไร เราลองมาชิมที่ร้านเราค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อยากกินหมึกคิดถึงเรา สวัสดีค่ะ